ยำปลาหมึกสดใส่ลูกชิ้นปลากรายนะคะของคุณตั๊ก น่าทานไหมคะเพื่อนรสชาติดีมากเลยค่ะ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
ค่ะสวัสดีค่ะ
I've changed for the better this time.
เอฟซี และ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ครูตั๊กก็มีเมนูมาฝาก วันนี้เป็นวันฝนตกนะคะ มีกับข้าวที่บ้านก็เลยต้องทำทานนะคะ ฝนมันตกก็เลยไม่สามารถจะไปซื้อกับข้าวได้นะ ก็เลือกของที่อยู่ในตู้เย็นที่เราซื้อมานะคะ แล้วก็ไอ้ เอฟ ซี ให้มา แล้วก็ ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือให้มานะคะ อันนี้ก็คือนี่ค่ะ ลูกชิ้นปลากรายของครูตั๊กนะ ครูตั๊กจะเอาใช้ในการยำ นะคะแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ เฮียสุเมธชัยทองวงศ์วัฒนานะคะ เอาปลาหมึกมาฝากเนี่ยค่ะ ปลาหมึกจากทางใต้มาเลยนะคะ
เกาะสมุย
ท่านไปเที่ยวมาท่านก็เลยเอามาฝากนะคะ ครูตั๊กก็เลยจะยำ ลูกชิ้นปลาใส่ปลาหมึกนะคะ ขอล้างมือ ล้างมือที่จะ
ลูกชิ้นปลานครสวรรค์ปลาหมึกเกาะสมุย
อ่า อ่าครูตั๊กก็จะลวกลูกชิ้นก่อนนะคะ
ลูกชิ้นปลากราย
ลูกชิ้นนะคะ ตั๊กล้างแล้วก็ขอลวกหน่อย น้ำเดือดแล้วค่ะ ลูกชิ้นน่ารักดี แล้วก็ลวกเสร็จนะคะ น้ำเดือดๆแล้วก็ขึ้นเลยค่ะ ยำรสแซ่บๆนะคะ มันเหนียวหนึบเลย ดีมากเลยค่ะ ลูกชิ้นของเขาสดใหม่นะคะ คุณตั๊กฟิตไว้ ก็เลยเอามาจะยำทานนะคะ
ปลากรายตัวใหญ่ๆเนาะ
อืม
ชิ้นปลากรายนครสวรรค์เด้งดึง
ปลาหมึกคุณตั๊กก็ใส่สามตัวนะคะคุณตั๊ก ไอ้ล้างแล้วก็เอาไส้ออกให้เรียบร้อยนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ก็จะลวกปลาหมึก
มาสดๆถึงเมื่อเช้าฮะ เย็นทำเลย
ไม่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลยลืมหั่น นึกว่าหมดแล้วอ่า
ดีแล้ว เราทำกินเอง เคยชินที่ไปกินตามร้านมาเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยเป็นตัวอย่างน่าชอบ
เราจะหั่นอีกทีนึงไม่เป็นไรเราลวกก่อน
เดี๋ยวไปหั่นลวกก็หั่นก็ได้ น้ำเดือดแล้วก็ลงลวกนะ สด
หอมมากเลย โอเคแล้วค่ะ ค่ะปลาหมึกกุตักก็สุกเรียบร้อยเลยนะคะ อืมครับ ตั้งไว้ก่อน
จะได้น้ำที่ลวกนะคงจะหวานเนาะ
อ่า อืม อืม ปลาหมึกสดมากค่ะ อ่าปลาหมึกก็สดนะคะ อ่าคุณตั๊กก็จะเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากนะคะคุณตั๊กใช้น้ำตาลเคี่ยวนะคะ แล้วก็ของคุณตั๊กนะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็พริกแดงจินดา แล้วก็หอมหัวใหญ่มะเขือเทศนะคะต้นหอมผักชีและใบขึ้นช่ายนะคะ เดี๋ยวน้ำปลาค่อยว่ากันทีหลังนะว่ามันรสชาติอันนี้มันได้อยู่แล้วนะคะน้ำตาลเคี่ยวของคุณตั๊กนะคะแล้วขอเอามะนาวตัดนิดนึง มะนาวจากชัยนาทนะคะคุณตั๊กเก็บมาไว้ สองลูกน่าจะพออ่าก่อนอื่นนะคะคุณตั๊กก็จะใช้ อันนี้ค่ะ น้ำตาลเคี่ยวลงก่อนนะคะ
ที่ทำตั้งแต่คลิปนู้นนะนะ
อืมอืม
ใครอยากรู้สูตรทำยังไงก็ดูใน playlist
อ่าแล้วก็ พริกแดงจินดานะคะ
เมนูครูตั๊กนะฮะ เคยสอนเคยสอนทำเนาะ
อืมนะคะพอน้ำตาลเคี่ยวคุณตั๊กก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวแล้วน้ำปลา น้ำมะขามเปียกนะคะ ตัดด้วยน้ำตาลทรายนิดหนึ่ง อ่า
เป็นสูตรที่ตามร้านยำเขาทำรอไว้อะเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำไว้เขาจะได้ประหยัดเวลา
แต่คุณตั๊กขอมะนาวตัดมะนาวนิดนึง มันก็เปรี้ยวอยู่แล้วเราก็จะตัดมะนาวให้มันหอมนะคะ
ดีผมชอบเปรี้ยว
อ่าเสร็จแล้วตั๊กก็จะใส่นี่ค่ะหอมหัวใหญ่ มะเขือเทศลงเลยค่ะ หอม ตามด้วยนี่เลยค่ะ ลูกชิ้นปลากรายนะคะ แค่หนึ่งค่ะ น่าอร่อยไหม ปลาหมึกค่ะ
โอ้ของสดได้มารีบทำก่อนเลย
ต้องขอชิมดูก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ได้ที่แล้วค่ะ
เอาฉ่ำๆเลยนะ
อืมฉ่ำๆ อร่อยมาก ใส่เลยค่ะ ผักชีขึ้นช่ายใส่ลงไปเลยค่ะ ขึ้นช่าย ค่ะ ยำปลาหมึกสดใส่ลูกชิ้นปลากรายนะคะของคุณตั๊ก น่าทานไหมคะเพื่อนรสชาติดีมากเลยค่ะ ไม่เผ็ดมาก รสจัดจัดเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ
อืม
ขอชิม
กินในวันที่ฝนตก
แต่มันอร่อยมากใส่จานไป นี่ค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาหมึกสดมาก
ลูกชิ้นปลากรายร้านเมซิ่งนะครับ นครสวรรค์ เป็น เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยว ใครสนใจก็ขึ้นเบอร์ไว้ให้นะ ติดต่อเขาส่งทั่วประเทศ แพ็กเกจดีมาก
รสจัดนะคะเนี่ย
ส่วนปลาหมึกก็เกาะสมุย
เดี๋ยวไปให้ป้าแกด้วย ให้เย็นด้วย
ตักจานน้อยไปให้ป้าเย็น
หล่น
มันเด้งมาก
เดี๋ยวใส่น้ำก่อนใครชอบเลย
ความเด้งของมันตักแล้วมันก็เด้งออก
ยำปลาหมึกใส่ไอยำลูกชิ้นปลากรายนะคะ ใส่ปลาหมึกสดคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวหาว่าชมตัวเองนะคะ มันรสชาติแซ่บได้ที่เลยค่ะ
มาแล้วครับ
เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะคุณตั๊กกินขนมจีนซาน้ำปลาร้าด้วยค่ะ
พี่โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่โดทานก๋วยเตี๋ยวมาตอนบ่ายๆแก่ๆ แล้วก็ฝนตกเมนูวันนี้ค้นตู้เย็นก็เลยเสริมพี่โดด้วยไข่ดาวอาจจะอิ่มแล้วก็
อ่าพี่โดครับทานเลยลูก
แล้วแต่จะทานนะ มีซอสให้เลือกสองอย่าง วุตเตอร์ซอส ซอสไก่งวง หรือว่าจะแม็กกี้โดเลือกเอา
อ่าพี่โดใส่เลยลูกอ่าเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ
หรือหรือโดจะชิมอันนี้ก็แล้วแต่ฮะ ร้านนี้เมนูพิเศษอะไรเนี่ยคุณตั๊ก
ขนมจีนซาน้ำปลาร้าค่ะ
เดี๋ยวเอฟซี จะถามว่าทำไมไม่ทำอันนี้ให้ดู ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า แล้วก็จะมากินกับยำนี่ด้วยเหรอ
อืม พี่โดอ่ะเดี๋ยวแม่ใส่ให้นะมีซอสไข่งวงไหมเอาไหมโอเคครับ อันนี้ดึงนะ
ใส่ทีละนิดก่อนเผื่อไม่ชอบ
อืมโอเคใส่นิดเดียว
แต่โดก็เคยทานอยู่ซอสไก่งวง
อันนี้อ่ะทานใส่นิดเดียว โอเคครับทานเลยครับ
ปลา
น่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ
บอกรสชาติเพื่อนๆหน่อย ซาวน้ำปลาร้าของคุณตั๊ก
รสชาติ มันก็จะแซ่บๆหน่อยแล้วก็พริกป่นมาโรยหน้าแล้วแต่ใครชอบนะคะ
ทำได้อย่างไร
แต่กลิ่นปลาร้านี่ฟุ้งมาก
ลาบอ อืม
ไข่ต้มด้วย
ต้มด้วย
อืม
ใช่ชา
ทำท่ากินแบบ ที่เขาออกรายการใช่
อืมไม่ เราทำสูตรของเราไม่ได้เกี่ยว
อืม
ใส่พริกป่น อืม อืมให้มันเผ็ดนิดนึงให้มันได้ที่หน่อย อ่ะพี่โด
เอาตามชอบ
น้ำปลาร้าครูตั๊กก็มีน้ำปลาร้ามี
น้ำปลา
เออ อาจจะใส่
เนี่ย
ผงปรุงรสนัวอะไรก็แล้วแต่ชอบนะคะ ไม่ว่ากันแล้วก็ใส่นี่ไงลูกชิ้นปลากรายด้วยฮะ
ส่วนปลาร้าก็เอายี่ห้อที่ชอบเนาะ
อืม ยี่ห้อที่ชอบ
ถ้าอยู่บ้านคุณคุณ
เอา
ตัวปลาร้า
เอาใน
ของ
ที่ทำไว้ที่บ้าน
ที่นี่ บ้านคุณยาย
อืม
เด้อ
ถ้าภาคอีสานจะมีปลาร้าประจำบ้าน
อืม อร่อยไข่ต้มอร่อย
ลูกชิ้นปลากรายเป็นไง เรา ของ
อร่อยค่ะ
นครสวรรค์
อืม
อืม
ชิมเมนูวันนี้
อืม
ให้แซ่บมาก
อร่อย ก็ขอบคุณอีกทีนะฮะขอบคุณเฮียสุเมธ ที่มอบปลาหมึกสดมาให้แช่ฟรีซมาอย่างดีเลยเอามาทำสดๆแล้วก็ ไม่ได้ให้ปลาหมึกมาอย่างเดียวอันเนี้ยเพื่อนๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผม เอ่อผมว่ามันทีแรกผมมองว่าเป็นกะปิ แต่
เคยป่ะ
อ่าเป็นตัวเคยนั่นแหละ
อืม เราจะเราจะฟัง
เป็นตัวเคยที่
เราจะฟังเพลงนางบ้านนะ
เดี๋ยวกินข้าวก่อน
อืม
ที่เห็นตาดำๆแต่ว่าจะว่าเป็นกะปิเปิดออกมาเนี่ยจะมีเป็นน้ำนะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยผมไม่กล้าเปิดเดี๋ยวมันหก
อืม ไป ไปดู
เป็นน้ำอยู่
ก็ ก็ไม่เอานะ
คือก็คงจะเป็นกะปิหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรไปถามเฮียสุเมธ
อืม
แต่ถ้า เอฟ ซี ทางใต้ทราบว่า
มาอืม
คืออยากรู้ว่าเอาไปทำอะไรอร่อยอ่ะ อ่าเพราะว่ามันหอมนะมันหอม
อืมอืม อื
แล้วก็
ม
ถ้าควักเอาไปทำกะปิ
ลุง
เป็นน้ำพริกมันทำได้ไหมหรือหรือต้องเก็บไว้อีกนานเท่าไหร่
อืม
หรือว่าในขณะนี้ทำเมนูอะไรได้ช่วยบอกเลยครับเพื่อนๆให้ดูใกล้ๆนะ มันเป็นตัวเคยอะเนาะตาดำๆดำๆเลย ของดีอะ
เอาอะไร
ไม่เหม็นหอม
เอาอะไร เอาอะไร มันมาภาพเด้อ
ขอบคุณเฮียสุเมธด้วยนะครับ
ลุงสุมิ
ค่ะขอบคุณเฮียด้วยนะคะอ่าคุณสุเมธ
อืม งั้นก็ฝากกดซับสไครบ์
ลุงจำเลย
กดไลค์กดแชร์ ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับอ๋อนอกจากนั้นมีไข่เค็มชัยยาด้วยนะ
นั่นไง ไข่ไข่เค็มชายา
ไข่เค็มชัยยาด้วย
บ้านปาวิบ้านปาวินะ
เจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ
สิงโตบ้านปาวินะก่อน
อ่า เพื่อนๆลูกชิ้นปลากรายสามารถสั่งซื้อได้นะคะอร่อยมากบอกจริงๆยำเนี่ย
อืม
อ๋ออืม
รสแซ่บเลยค่ะ เผ็ดปลาหมึกสดนะ
นี่นะ
ค่ะฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์ของเมนูครูตั๊กด้วยนะคะยำปลากรายใส่ปลาหมึกสดนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรปะ อื ม สวัสดีครับบ๊ายบาย
อืม
ขอบคุณครับ
Way back a year ago.